ในเมืองหลวงที่ไม่มีวันหลับไหล แต่กลับมีบางช่วงเวลาที่ทุกสิ่งดูเหมือนหยุดนิ่ง ไร้ผู้คน และในคืนที่มืดมิดเช่นนั้น รถเมล์สายเก่าคันหนึ่งมักจะปรากฏตัวขึ้น เพื่อรับส่งผู้โดยสารที่ไม่ควรรอดกลับบ้าน และบางครั้งมันก็มาเพื่อพาบางคนไปในที่ที่ไม่ควรไป เรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณไม่กล้าขึ้นรถเมล์ตอนดึกๆอีกเลย ก้องพนักงานออฟฟิศหนุ่มวัย 20 ปลายๆ ต้องทำงานล่วงเวลาจนดึกเป็นประจำ คืนนั้นเขาเลิกงานตอน 2:30 ป้ายรถเมล์ที่เขาประจำอยู่มืดสนิท มีเพียงแสงไฟกระพริบจากหลอดไฟนีออนเก่าๆ ก้องรู้สึกขนลุกแปลกๆ เพราะป้ายนี้อยู่ตรงข้ามสุสานเก่าที่มีกำแพงสูงลิบ ที่น่าแปลกคือ คืนนั้นมีกลิ่นเหม็นไหม้คล้ายธูปและเทียนอบอวลไปทั่ว ทันใดนั้นไฟหน้ารถเมล์เก่าๆ สีครีมแดงคันหนึ่งก็สาดส่องเข้ามา รถคันนั้นดูเก่าจนเหมือนหลุดออกมาจากอดีต แต่มันคือรถเมล์สายสุดท้ายที่ก้องต้องขึ้น ก้องก้าวขึ้นไปบนรถด้วยความโล่งใจ บนรถมีผู้โดยสารนั่งอยู่ไม่กี่คน ทุกคนนั่งนิ่งไม่พูดไม่จา กระเป๋ารถเมล์เป็นชายชราหน้าตาบูดบึ้ง มือกำตัวแน่น ก้องเลือกนั่งเบาะเดียวริมหน้าต่าง และสายตาก็เหลือบไปเห็นกระดาษสีเหลืองเก่าๆแปะอยู่หลังเบาะคนขับ เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามมองกระจกสองหลังเด็ดขาด ห้ามทักผู้โดยสารที่นั่งเบาะหลังสุด ห้ามลงรถกลางทาง จงเชื่อฟังคำสั่งของรถ ก้องหัวเราะในใจคิดเป็นแค่การเล่นตลก แต่แล้วเขาก็เผลอมองกระจกสองหลัง ภาพที่เขาเห็นคือผู้โดยสารทุกคนบนรถไม่มีหัว แต่พอหันไปมองตรงๆ ทุกคนกลับนั่งนิ่งในสภาพปกติ รถเมล์จอดที่ป้ายหน้าสุสานเก่า ผู้หญิงชุดขาวซีดคนหนึ่งก้าวขึ้นมาบนรถ เธอมีผมยาวประบ่าปิดบังใบหน้า เธอเดินผ่านก้องไปนั่งที่เบาะหลังสุด แล้วเริ่มร้องไห้เสียงสะอื้นนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนน่ารำคาญ ก้องเริ่มรู้สึกหงุดหงิดและอยากจะหันไปปลอบ หรือไม่ก็ดุให้เธอเงียบ แต่เขาก็นึกถึงกฎข้อที่3ขึ้นมาได้ทัน เสียงร้องไห้เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะคิกคัก สลับกับเสียงสะอื้น น้ำเสียงนั้นเหมือนเสียงเด็กที่กำลังเล่นสนุก ก้องมองเห็นเงาของมือซีดๆที่กำลังเล่นผมยาวของตัวเองผ่านช่องว่างระหว่างเบาะ ก้องเหลือบมองกระเป๋ารถเมล์อีกครั้ง คราวนี้เขาเห็นว่ามือของกระเป๋าไม่ได้เหมือนคนปกติ แต่เป็นกิ่งไม้แห้งที่ยื่นออกมาจากปลายแขน ก้องตกใจจนแทบสิ้นสติ เขาพยายามมองคนขับรถ แต่คนขับก็เป็นเพียงโครงกระดูกที่กำลังหักพวงมาลัย ก้องรีบจะวิ่งไปเปิดประตูลงจากรถ แต่ประตูรถเมล์กลับถูกเย็บปิดด้วยสายสิญจน์สีขาวที่พันธนาการอยู่ ก้องมองย้อนกลับไปที่เบาะหลังสุด ภาพที่เขาเห็นคือ ตัวเองกำลังนั่งอยู่บนเบาะนั้น ในสภาพศพที่เน่าเปื่อย ดวงตาโบกลวงไร้ชีวิต รถเมล์คันนี้ไม่ได้ขับไปส่งคุณที่บ้าน แต่มันกำลังพาคุณไปเป็นผู้โดยสารประจำตลอดกาล จงจำไว้ว่า ถ้าคุณขึ้นรถเมล์สายสุดท้ายตอนดึกๆ แล้วเห็นกระดาษกฎเหล็ก 5 ข้อ จงรีบลงจากรถให้เร็วที่สุด ก่อนที่คุณจะพบว่าตัวเองได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกฎเหล่านั้นไปแล้ว